รวบสองสยองกึมเออเอาดิไปไหน และจะไปไหนเออได้หมดเพื่อนก็บอกเลยได้หมดดูมันยิง เกี่ยว สยองขวัญอืมพลังสกรีนใหม่ สวัสดีเพื่อน เรามาช่วยนายแล้วให้แก๊กมันดึงอะครับ
ก็มาดิครับ
โอ้ยแม่งดึงโดนได้ค่านะเออดึงโดนได้ค่านะเอ้า อ่ะโอ้ยโอเคอุ้ย <laughs> กาลี และกาลีมัน จะดึงดึงดึงโดนกี่โมงเพื่อน
Will always. Even though the world undergoes tremendous changes, the Glass Fairyland will always stand tall above the nine heavens.
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วฟอร์เรนเพิ่งมา ลิเลียเพิ่งมี วิเลสก็มาอีกนี่เดี๋ยวเที่ยงคืนนะไวโอเลตมาอีกและคิดดูนะคนดูผมไปอ่านในกลุ่มมาเขาบอกว่า skin วิเลสนะครับ Glazed World Ruler มันอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย คูปองเหมากระดานแล้วคือเข้าใจป่ะผมอะเป็นคนชอบเหมากระดานโอเคครับตอนนี้เรามีคูปองอยู่ ห้าพันเก้าร้อย คูปองแล้วคูปองของทุกคนที่จะสุ่มมันพร้อมหรือยังเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าผมจะใช้คูปองทั้งหมดเท่าไหร่นะครับกับการสุ่ม Glazed World Ruler เวเลสนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะ ผมบอกเลยว่า skin เดือนนี้เยอะมากๆนะครับผมทำให้คุณจนได้เลยทีเดียวนะครับนี่แค่ต้นเดือนนะ skin มันมาแล้วสาม skin ครับคนดู ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าว่าผมจะใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมสุ่มครั้งแรกนะครับจะอยู่ที่สิบเก้าคูปองนะคะจะได้แค่หนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าค้นหาสิบครั้งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คูปองนะครับเป็นส่วนลดครั้งแรกด้วยนั่นเองนะผมก็กดเลยแล้วกันนะครับสุ่มสิบครั้งนะครับไปอย่างรวดไว ไปอย่างรวดเร็วรวดไวอะไรวะ โอ้โหโอเมนโอเมนสี่ตัวอ่าเลือกรางวัลสามชิ้นนะครับเพื่อที่จะเล่นอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนสามชิ้นจะเล่นฟรีหนึ่งครั้งอันนี้ก็อย่าลืมนะครับไปแต่ผมเก็บเอาไว้ก่อนนะครับผมสองร้อยเก้าสิบคูปอง โอเค ครั้งละสองร้อยเก้าสิบนะครับ แล้วมันต้องสะสมลูกแก้วด้วยนั่นเองนะซึ่งซึ่งลูกแก้วตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการันตีลูกแก้วในอีกเก้าครั้งอะไรผมสุ่มไปพันกว่าคูปองอันนี้เพิ่งได้หรอนี่ไงลูกแก้วเวเลสโอเคผมได้มาหนึ่งลูก เราต้องการทั้งหมดกี่ลูกแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมได้หน้าโปรไฟล์มันมาเราต้องการนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลูกทั้งหมดนะครับผมโอเคครับมันต้องการห้าลูกทั้งหมดเดี๋ยวผมขอแลกเล่นฟรีก่อนนะครับผมไหนๆมันก็ไอ้นี่แหละแลกสามสิบชิ้นเพื่อเล่นฟรีสิบครั้งไปต่อครับ ผ่านไปแล้วครับผมคูปองแบบอย่างรวดเร็ว
เรามี ห้าพันเก้าร้อย คูปองตอนนี้ผ่านไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมจะเหมากระดานไม่ได้นะเว้ย
สวัสดีครับ
เออสองลูกแล้ว เอาหน่อยเว้ย ไอ้เหี้ยจะเหมากระดานทุกกิจกรรมมันไม่ได้ปะวะคนเราอะโอเคสองแล้วครับอันนี้เราได้ปุ่มปุ่ม skill ปุ่มกดมานะครับผมโอเคสุ่มต่อครับผ่านไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย คูปองโอเค เออมาแล้วเว้ย เอาวีเลสมาเลยเอาตัวมาเลยเอาตัวมา
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โหแม่งได้ท่าเต้นโอเคก็ดีท่าเต้นนะสุ่มอีกหนึ่งรอบตอนนี้นะครับหมดไปแล้วนะฮะ สองพันเก้าร้อย คูปองนะครับทุกคนผมบอกเลยแล้วก็เล่นฟรีครับอย่าลืมที่จะเล่นฟรี ได้มาสามลูกลูกแก้วตอนนี้ โอ้ อะไรวะน่า อุ้ยสี่ลูกแล้วสี่ลูกแล้ว ห้าพันเก้าร้อย คูปองนะครับมันต้องเหลือประมาณ หนึ่งพัน คูปองนะครับมันถึงจะไม่เกลือนะเพราะมันจะใช้ทั้งหมด สี่พันเก้าร้อย คูปองนะฮะเท่าที่ผมไปดูในกลุ่มมาสูงสุดคือ สี่พันเจ็ดร้อย ต้องเหลือ หนึ่งพันสามร้อย เออ หนึ่งพันสามร้อย คูปอง
Two thousand years later.
อันนี้ต้องได้อันนี้ต้องได้อันนี้ต้องได้นะ ผมไม่มีแรงจะก้าวต่อ ผมพูดเลยอีกห้าครั้งการันตีลูกแก้ว ก็คูปองที่ผมเสียไปทั้งหมดนะครับคือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ คูปองนะครับทุกคนและเราสามารถกดรับ skin ได้ที่ด้านขวานะครับผมตรงวิดีโอตรงนี้นะครับผมก็ไปหานานเลยว่าแบบเอ้ย skin มันจะเข้าอีเมลตอนไหนนะครับเออแต่มันอยู่ตรงนี้นะครับมันสามารถกดรับได้เลยนะครับหลังจากที่รับเสร็จแล้วก็ไปที่คลังของเรานะครับเพื่อที่จะใช้ปุ่มกดนะครับแล้วก็ kill feed ค่านั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู rune ไอเทมพลังแฝงกันดีกว่าครับว่าเอกจะใช้อะไรกันบ้างนะครับทุกคนในส่วนของไอเทมนะครับผมใช้นะครับก็จะเป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับ Spear of Longinus นะครับ Mail of Pain Fearless Shoes นะครับผม Death Sickle นะครับแล้วก็ Diminisher นะครับกับพลังแฝง Desperate Duel นะครับและ rune ที่ใช้จะเป็น Golden Body แปด เม็ด Awake สอง เม็ดแล้วก็ Spirit สิบ เม็ดนะครับกับ Prowess สิบ เม็ดนะครับส่วน Challenger ที่ใช้นะครับถ้าเราเล่น Off Lane นะครับผมก็จะใช้มาเป็น Flicker นั่นเองนะครับแต่เอกไม่รู้นะว่าเกมนี้เอกจะได้ตำแหน่งไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับในเกมว่า skin ราคา สี่พันหนึ่งร้อย คูปองเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนมันสู้ skin ซากุระได้หรือเปล่าไปดูกันฮะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้รอดยากฮะฮีโร่ทีมตรงข้ามมันมันโหดไปไหนอะแล้วคือเข้าใจว่าว่ายีน่าตอนนี้ครับ patch เนี้ยหรือว่า patch ล่าสุดตอนนี้คือมันเล่นยากมากนะเนื่องจากว่า buddy kit ของมันอะมันโดน nerf ไงมันช้าลงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับด้วย skin ของเราที่สวยกว่าผมบอกเลยว่ามันจะสยบต่อสงครามในครั้งนี้นะครับทุกคนไหนขอดูท่า warp ก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหน สี่พันหนึ่งร้อย คูปองอะผมขอดูเลยว่า เป็นลูกแก้วครับแล้วก็เหมือนเป็นวิญญาณแล้วก็ warp กลับไปครับอันนี้เดี๋ยวผมจำ skill หนึ่งนำนะครับดู skill หนึ่งก่อนเอ้ย skill หนึ่งก็ใช้ได้นะเออหรือว่าก็โอเคก็โอเคเคยได้ถูกๆกับเขาบ้างปะวะสกง skin ปวดหัวเลยครับแต่ฟาร์มก่อนครับตอนนี้เริ่มแดงครับแล้วก็ไปจบเลนบนครับเดี๋ยวเราออกมาเป็นขวานนะครับ ต้องเอามายืนหน่อยนะครับเวเลสบางมากครับต่อให้เล่น rune tank อะนะ มันต้องรีบออกเคียวอะถึงจะเล่นได้ครับกลางแล้วมวยไม่เอา creep ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาเองนะ เคน ขอร้องเคน สามโตใจเย็นเพื่อนคือเคนคือมันจะใส่นัวผมแล้วอะครับเกมเนี้ยตัดเรื่องเคนออกเลยครับกลัวเอนโซมากกว่า กลัวมันจะดึงเชือกก่อนจะ buddy kit เนี่ยดิประเด็น เล่นได้นะเพื่อน เฮ้ยเอาเฮ้ยต่อยโดนเคนนั่นน่ะเฮ้ย เฮ้ยมันต่อยโดนเคนนะเมื่อกี้ กลางกลางกลางเดี๋ยวเคลียร์กลางให้ครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับเฮ้ยเล่นได้นะโอ้โหเดินยังแหลมแล้วมันเดินยังแหลมเอาเอา เอา รวบสองสยองกึมเออเอาดิไปไหน และจะไปไหนโอเมได้โอเมได้โอเมได้ได้หมดได้หมดเพื่อนได้หมดเพื่อนได้หมดเพื่อน เออได้หมดเพื่อนก็บอกเลยได้หมดเพื่อน ได้หมดได้หมดรอแทงสวยๆรอแทงสวยๆแล้วก็แล้วก็ กูจะเกิดอยู่แล้วไอ้ปั๊มขอตีทีนึงไม่ได้เออ คอร์สคิวแต่ผมเสียดายนะบัดดี้คิดอ่ะคือ จี เอ็ม แบบ nerf nerf ได้ตรงจุดจริงๆอ่ะคือจุดขายของเวเลสเนี่ยมันคือบัดดี้คิดเลยนะแล้วคือเขาก็ nerf ได้ถูกถูกจุดจริงๆพระเจ้าไหนขอดู ulti หน่อยผมยังไม่ได้ดู ulti เลยว่ามันจะสวยขนาดไหนไปหาคนใช้ก่อนครับ ว่า ulti มันจะสวยแค่ไหนนี่ไงเราเจอคนแล้วเอา carry ดีกว่าเฮ้ยตรงนี้ได้นี่ไงอุ้ย เฮียแม่งเป็นโคตรใหญ่อะ ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริง เฮ้ยถือว่าสวยอยู่นะครับทุกคนมันสวยพอๆกับ skin ซากุระเลยนะแต่ผมแอบให้แบบซากุระสวยกว่านิดนึงหรืออาจจะเป็นเพราะความชอบของเราด้วยแหละก็โอเคนะผมว่ามันมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สี่พัน ปองอะ ขอร้องอย่าอย่า สวยมวย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
สวยมาก <laughs> สวยมาก ดักได้นะเพื่อนเปิดเลย เออเปิดรอเลย อ่าฮะสวัสดีครับ โอ้ยไอเคน ดูมันยิงดูมันยิง ดูมันยิง เกี่ยว สยองขวัญอืมพลัง skin ใหม่คนเล่นมันเก่งครับ <laughs> ไอ้นี่ก็อวยเกินตัวเองเนี่ยมันอยู่ที่คนเล่นนะคนดูคือแบบอดีตเมส้มวิเลสอ่ะมันก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังป่าวะเออไม่ได้นะ สวยงามครับผม สวยสุดยอด ดักได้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 อย่างงี้ I need younger health เอาเลยเพื่อนช่วยกันคนละไม้คนละมือว่ามวยจริงเอ้า มันไปเคลียร์คลิปกลาง ไม่เป็นไรเพื่อนผมไหวฟ้ามันเกิดปะไม่เกิด นี่ก็ฟ้ามันเกิดอุ้ยเคนอยู่นี่ รอเคน รอเคนโผล่ อันนั้นเน่ อ้าวสวัสดีครับเดินมาอย่างงี้ก็โดนดินี่ <laughs> เดินมาแหลมๆก็ซวยดิครับนี่ถ้าผมได้ดาบแดงเร็วนะผมบอกเลยว่าทีมตรงข้ามนี่มันโดนแบบเวดอม ulti สองหนึ่งคือเหลือหลอดเดียวอะผมให้เหลือหลอดเดียวเลยถึงบัดดี้คิดมันจะโดน nerf อะแต่คือ ulti มันก็ยังแรงอยู่อะครับเปอร์เซ็นต์เลือดแต่ ulti มันก็โดน nerf นะแต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นพลัง skin ใหม่อย่างที่ทีมตรงข้ามมันบอกจริงแหละครับทุกคนพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง สวัสดี ครึ่งหลอดไป ดึงมาเพื่อนไม่เป็นไร คนเรามันพลาดกันได้ สวย เฮ้ยผมโดนซีซี อ้าวชิบหายแล้ว อ้าว
สวัสดีครับ
มาดิครับพลังเม็ดม่วงพลังเม็ดส้มเออเออ มันช้าแบบ มันหงุดหงิดอะคือสกรีนมันสวยอะคนดูมันคุ้มนะมันแบบโอเคอะแต่แบบ ด้วยบันที่คิดมันช้า อยากให้มันเป็น patch เดิมๆอะ patch ก่อนๆนี่แม่งแบบผมแบบปั่นอย่างไวอะเลือดเด้งรัวๆดาบแดงเสร็จแล้วผมออกเคียวเลยขอติดบั๊กหน่อยเมื่อกี้เกือบสวยแล้วเคนอยู่กลาง อ้าวเดินมาแหลมๆอย่างนี้ก็จิ้มไปก่อนครึ่งหลอดนี่ขนาดผมยังไม่มีดาบแดงนะครับ คือจิ้มทีครึ่งหลอดอะ แล้วมันแรงจริง แรงจริงแรงจังไม่ตังนิง มี stun ปะถ้ามี stun เดี๋ยวผมใส่เอาเอาเพื่อนไหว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  รอไปน้อมสองหนึ่งเดียวอะตอนเนี้ย เอ้ายีน่าได้ได้เพื่อนมาดิ โอ้โหเพื่อนไม่ดู map อีกแล้วครับดูดิครับเพื่อนไม่ดู map เพื่อนไม่ดู map ครับเพื่อนไม่ดู map ครับมาดิเร็ว จะตีป้อม มึงดักไข่เนี่ยกูจะตีป้อมโอ้ย เออ เรื่องของมึงอะเพื่อนกลางกลางไปกลางไปเล่นกลางไปดึง ดูอย่างเดียวอุ้ยไม่ได้เคนอยู่เคนอยู่เคนอยู่ตีป้อมไปตีป้อมไปอย่างงี้ตีป้อมไปตีป้อมไปเออค่อยๆเล่นก่อนค่อยๆเล่นก่อนเจียแวนตี dark คนเดียวแวนบอกว่ามึงเมื่อไหร่จะมาช่วยกูเหมือนกันอะไอแวนมันคงคิดได้ใจเหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่มึงจะมาช่วยกูแหวอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นปะ มันดักอย่างเดียวเลยยีน่า วัดซานเอ้ยรอเพื่อนดึงไหวเพื่อนดึงตัวหนึ่ง โอ้ยโดนเกี่ยวไปอย่างเงี้ยดึงอย่างงี้โดนเกี่ยวไป สวัสดีเพื่อน เรามาช่วยนายแล้วนี่ต้องมาช่วยแวเลยนะไม่งั้นนี่ซวยแน่นอนเมื่อกี้ stack ยี่สิบ ต้องรีบหาของก่อน <laughs> จะเกี่ยวกันอย่างเดียวเลยว่ะเจอหน้าก็คือแบบเกี่ยวเลยอะ มา มามารวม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 ตามแก๊กตามแก๊กตามแก๊ก ถ้าตามแก๊กอะผมมองว่ายังไงก็ไหวเว้ยให้แก๊กมันดึงอะครับ
ก็มาดิครับ
โอ้ยแม่งเมื่อไหร่จะดึงโดนวะไอ้ที่ดึงโดนเรียกผมด้วยแล้วกันนะแก๊กอะอ่าอ่า สวยเพื่อนอะไรอ่ะยีน่ากูใส่ทุก skill มึงมา skill สองแล้วมันก็ได้ ผมได้เคียวละออกขวาเลยครับ ต้องออกเกราะหน่อย ทอยอีกต่างหาก ดึง ดึงโดนบอกผมแล้วกันนะ เอ้า ไอ้ยีน่าอีกแล้ว อะไรวะ damage มันแรงกว่าผมได้ไง จานโอ้โหดูมันลัดไปส่งโตแล้วนะ นี่เราโดนไปน้อง หลบไปหลบไปวิ่งหลบหลบครับหลบดึงโดนปะเอาดิดึงโดนเอาดิเอาดิตัวเพื่อนเอาดิเอาดิกูรอดึงอ่ะเอาเอาดิ เอาดึงโดนก็ได้ค่ะเอา โอ้ยเมื่อไหร่มันจะดึงโดนวะ เอาเอาดิเอาดิ กดดันกดดันเอาดิดึงโดนเอาดึงโดนได้ค่านะเออดึงโดนได้ค่านะเอา อ่ะโอ้ยโอเคอุ้ย <laughs> กาลี แล้วกาลีมัน แล้วกาลีมันติอะไรวะโอ้ยดึงโดนได้ค่า จะดึงโดนกี่โมง ดึงโดนกี่โมงก็เรียกผมด้วยละกันนะไอ้แก๊กดีๆมึงมึงจะดึงดึงดึงโดนกี่โมงเพื่อน โอ้โหระยะประชิดมึงยังไม่โดนมึงตายไปอย่างเงี้ยเออสวยดูดโดนเออแค่ดูดโดนก็พอละ เออดูดโดนก็พอแล้วเออดูสวยแล้วเพื่อนสวยแล้ว แม่งเอ้ย ชีวิตฟิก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  เอ้ยแล้วมันเด้งเลือด โอ้ยไอ้เคนมันเด้งเลือด ชีวิตเริ่มอยู่ไม่สุขครับเกมนี้ทีมตรงข้ามมันเริ่มเกิดแล้วไงเออ ตาฝาดหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยยืน ดึงระยะประชิดมันยังดึงไม่โดนอะยังไงเพื่อนดึงกี่โมงอะ อ่ะดึงกี่โมง รอมันดึงอะรออยู่อะเอาดิเอา ยังไงเอ้ย เดินตัดหน้าก็ซวยดิ เดินตัดหน้าก็ซวยดิเออตายไปแก๊กไปดีนะว่าเดินตัดหน้านะเรียบร้อยตายดิรออะไรอะ อุ๊ย เออ อุ๊ย โดนไปน้อง อุ้ยสวย อุ้ยสวยจัดเออโอ้ย <laughs> ปวดหัววะ เกม ปวดหัววะ สวย สวยเพื่อน ปวดหัววะ ว่าจะดึงโดนกี่โมงวะ มันดึงไปประมาณสิบรอบอะแม่งโดนแค่สองเองมั้งนะ เอ็ม วี พี มันก็ต้องเป็นของเอกอยู่แล้วป่ะเวเลสเมส้มผมก็ไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังหรือเปล่าฮะแค่นั้นแหละ เออ
Everything is bound by fate,
โอ้โหสกรีน
predetermined numbers,
อย่างเอาอะครับ
separation and reunion.
damage ช่างรุนแรง
Must not clear.
อะไรด้านขวาเมื่อกี้วะ ชีดเอาวะ โอ้โห ภาพแบบ Full เอช ดี แค่นั้นแหละสวยจะจัด damage ของเราที่ทำนะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จุดห้า นะครับแล้วก็รับความเสียหายนะครับ ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะเดือดและดุดันนะครับผม
This body has already reached void.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับสกรีนใหม่นะครับผมทุก คน Glazed
Where else can I find the fairyland?
World Ruler Village นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ คูปองนะครับสำหรับเอกที่สุ่มไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆสุ่มได้ราคาเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะครับส่วนสกรีนนี้ผมให้แปดเต็มสิบนะครับก็เป็นสกรีนที่ค่อนข้างที่จะสวยคุ้มค่าแก่การลงทุนอย่างแน่นอนนะครับทุกคนคือแบบสวยนะครับพอๆกับไอ้สกรีนนี้เลยนี่นะครับสกรีนนี้นะครับก็ชอบทั้งสองสกรีนเลยนะครับสกรีนนี้ของเอกนะครับกับสกรีน
Incompetence does.
Glazed นะครับฟูบุกิซากุระกับสกรีน Glazed สวยพอๆกันเลยถือว่าคุ้มค่า
美しいでしょう。これこそ人が酔いしれる霊力の力ですわ。
ยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรอีกนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับผมว่าอยากจะให้ทำตัวอะไรนะครับไปแล้วฮะบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไปฮะ